อาจจะได้เล่มไหนนะ เนี่ยผิดศีลนี่เป็นอกุศลมิใช่น้อยพระพุทธเจ้าก็ตรัส ในเล่มที่24ข้อที่162นะมาดูเล่มนี้ก่อนก็แล้วกัน แล้วก็ถ้าไม่ผิดศีลนี่ก็โอ้โหเป็น นะเป็นประโยชน์ นะเป็นประโยชน์ยังไงนะ เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะว่าการผิดศีลนี่เป็น นะ เอาอยู่ด้วยกันเลยนะเป็น มาดูว่าการถูกศีลผิดศีลเนี่ย เป็นอย่างไร นะ การปฏิบัติศีลนั้นต้องปฏิบัติด้วยปัญญานะ ปฏิบัติศีลต้องปฏิบัติด้วยปัญญา และพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ศีลกับปัญญานี่อยู่คู่กันเหมือนบุคคลล้างมือด้วยมือล้างเท้าด้วยเท้าฉะนั้น การปฏิบัติศีลด้วยปัญญานั้นทำอย่างไร ซึ่งก็จะตรงกันกับที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ปราชญ์นี่ย่อมตั้งมั่นใน ปัญญาและศีล ในเล่มที่25ข้อที่เท่าไหร่นะใครรู้ไหม ปราชญ์ตั้งมั่นในปัญญาและศีลแต่จำได้เล่มที่25น่าจะ อยู่ใน อยู่ใน บัณฑิตหรือเปล่า นะ แต่เดี๋ยวค่อยไปดูว่าการปฏิบัติศีลนี่ต้องปฏิบัติด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่นแต่อยู่ในเล่มที่25นั่นแหละ นะ ปราชญ์ตั้งมั่นในศีลและปัญญานะ ลองเสิร์ชดูก็ได้ตั้งอยู่ในเล่มไหนข้อไหนนะ เดี๋ยวจะให้อันนี้จะให้ดูเล่มที่9นะ เล่มที่28แล้วอะไรวะกะ รู้แต่เล่มที่28นะเดี๋ยวค่อยไปดู28นะ ฮะ โกธวัคอะไร โกธวัค นะ ตกลงเล่มที่25ข้อที่27ละ โกธวัค เดี๋ยวเราจะดูว่าการปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ยให้พ้นทุกข์จะปฏิบัติยังไง ในพระไตรปิฎกเล่มที่9ข้อที่194พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกราพราหมณ์ ข้อนี้เป็นอย่างนั้นข้อนี้เป็นอย่างนั้น ปัญญาอันศีลชำระให้บริสุทธิ์ ศีลอันปัญญาชำระให้บริสุทธิ์เห็นไหม นี่แหละ ปัญญาก็จะชำระศีล ให้บริสุทธิ์ศีลก็จะชำระปัญญาให้บริสุทธิ์เมื่อศีลกับปัญญาถูกชำระให้บริสุทธิ์ก็บริสุทธิ์จากกิเลสนี่แหละ คำว่าบริสุทธิ์ก็บริสุทธิ์จากกิเลส ศีลก็มีศีลที่เป็นอกุศลกับศีลที่เป็นกุศลนะ ก็ต้องเป็นอกุศลศีลคือข้อปฏิบัติ ข้อปฏิบัติที่เป็นอกุศลก็มี อกุศลศีลก็มีนะ เดี๋ยวค่อยไปดู ว่าอยู่เล่มไหนนะลองดูนะอกุศลศีลนะอยู่เล่มไหนศีลที่เป็นอกุศลก็มีนะศีลที่เป็นกุศลก็มี ลองโค้ดดูนะ ศีลที่เป็นอกุศลเป็นยังไงปัญญาเนี่ยมีกันทั้งสองเหมือนกันแหละปัญญาสามมีไหมมีปัญญาที่เป็นอกุศลปัญญาสาม นะกับอริยปัญญามีไหม อริยปัญญาเนี่ยปัญญาที่พาพ้นทุกข์ปัญญาประเสริฐ เป็นปัญญาอันประเสริฐพระพุทธเจ้าตรัสว่าปัญญาที่ชำแรกกิเลสได้เป็นปัญญาอันประเสริฐท่านตรัสเอาไว้เลย มีปัญญาสามกับปัญญาประเสริฐ ปัญญาก็นั่นแหละต้องชำระปัญญาสามออกให้เป็นปัญญาประเสริฐ ก็บริสุทธิ์จากความสาม ศีลก็เหมือนกันศีลที่เป็นอกุศล นะเราก็ชำระอกุศลในศีลออกให้เป็นกุศล กุศลศีล นะ ศีลข้อปฏิบัติที่ผิดก็มีนะ ศีลที่ยังไม่ถึงอริยศีลศีลที่ไม่ถึงอธิศีลเป็นอริยศีลอย่างเช่นศีลปตุปาทาน นะศีลปตปรามาส นะศีลปตุปาทานศีลพจน์ทำตามกันเฉยๆนะศีลปตุปามาสศีลปตปามาสก็ ศีลลูบๆคลำๆไม่เอาจริงเอาจังเหยาะแยะนะไม่เอาจริงเอาจัง ที่จะให้ชีวิตพ้นทุกข์อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ต้องเป็นอธิศีลเป็นอริยศีลจึง จะบริสุทธิ์จากศีลปตุปาทานศีลปตปามาส หรืออกุศลศีลเลยนะ ลองโค้ดดูนะอกุศลศีลอยู่ตรงไหน ฮะ เดี๋ยวให้แวะดูตรงนี้กันจะได้รู้คำนี้ นะเล่มที่31ละ31ข้อที่69 ข้อที่69แล้วอกุศลศีล เราเคยมาถูกหรือเปล่าเนี่ย ภาวนา มันต้อง89สิ <laughs> เราก็ว่าอยู่อีกตรงนึง นะ เล่มที่31ข้อที่8ไม่ใช่ ฮะ89ล่ะ อ๋อ89ไปอีกยาว ตกลง89ใช่ไหม89มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้นี่เป็นอันนี้ก็มีนะ ศีลที่เป็นอปริยันตศีลเนี่ยศีลที่เป็นข้อที่88เนี่ยอปริยันตศีลนี่จะ น่าย่อมเป็นไปเพื่อความหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อความดับเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพาน โดยส่วนเดียวนี่ศีลที่เป็นอปริยันตศีล นะ เดี๋ยวกันนะดูอันนี้กัน ศีลมีที่สุด เห็นอปริยันตศีลอยู่ใน โอ้โหเรื่องศีลนี่สนุก มีรายละเอียดเยอะ เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ นะ โอ้โห ศีลนี่มีเยอะ โอ้โห ศีลก็มีเยอะกันศีลหลายแบบจริงๆนะเดี๋ยวได้เรียนรู้เรื่องศีลกันเอาก่อนจะมาอ่านเรื่องศีลกันเอาประเด็นนั้นให้จบกันดีกว่าเพราะนี่จะยาว86กันนะ โอ้โห ปัญญาในการฟัง เริ่มที่86มาเลยแต่เดี๋ยวแวะเอาตรงนี้ให้จบกันดีกว่าทั้งนั้น <laughs> เดี๋ยวค่อย ไปแต่ไปแล้วจะยาวนะเนี่ยไปแล้วจะยาว <laughs> ไปเราจะยาวเดี๋ยวเอาข้อนี้ให้จบไปกันแล้วกันพระไตรปิฎกเล่มที่9ข้อที่194พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกราพราหมณ์ข้อนี้เป็นอย่างนั้นข้อนี้เป็นอย่างนั้น ปัญญาอันศีลชำระให้บริสุทธิ์เนี่ยนะก็ให้จิตนี่แหละบริสุทธิ์จากกิเลสศีลอันปัญญาชำระให้บริสุทธิ์นะก็ เนี่ยให้บริสุทธิ์จากกิเลสให้จิต ที่ปฏิบัติศีล ด้วยปัญญานั้นนะบริสุทธิ์จากกิเลส นะศีลกับปัญญานี่ก็จะบริสุทธิ์จากกิเลส ศีลกับปัญญาที่อยู่ในจิตนั้นต้องบริสุทธิ์จากกิเลส เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าอกุศลศีลเป็นยังไงนะอกุศลปัญญาก็มีนะเป็นพวกปัญญาสาม นะ ก็มีก็ต้องบริสุทธิ์จากอกุศลศีลเป็นกุศลศีล นะบริสุทธิ์จาก อกุศลปัญญาจริงๆก็คือจากปัญญาสามเป็นปัญญาประเสริฐนะเรียกว่า นะอริยปัญญา ต้องบริสุทธิ์บริสุทธิ์ก็พ้นทุกข์ ศีลมีในบุคคลใดปัญญาก็มีในบุคคลนั้นปัญญามีในบุคคลใดศีลก็มีในบุคคลนั้น นะปัญญาเป็นของบุคคลผู้มีศีลศีลเป็นของบุคคลผู้มีปัญญา และ นักปราชญ์ย่อมกล่าวศีลกับปัญญาว่าเป็นยอดในโลกเหมือนบุคคลล้างมือด้วยมือล้างเท้าด้วยเท้าฉะนั้นนะ แล้วศีลกับปัญญานี่จะปฏิบัติคู่กัน ศีลกับปัญญาเนี่ยจะปฏิบัติคู่กัน เหมือนบุคคลล้างมือด้วยมือล้างเท้าด้วยเท้าฉะนั้นและเป็นยอดในโลกเลยยอดในโลกก็คือความพ้นทุกข์พระพุทธเจ้าก็ตรัสอย่างนั้นยอดในโลกคือความบริสุทธิ์ความพ้นทุกข์ นะความผาสุกที่ยั่งยืนนี่คือสิ่งที่เป็นยอดในโลก นะไม่มีอะไรยอดกว่านี้ ศาสนาพุทธเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ ชีวิตเกิดมาสูงที่สุดดีที่สุดประเสริฐที่สุดก็คือพ้นทุกข์ นะเป็นยอดเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในโลกนะ ในอนุตตริยะท่านยังบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดในโลกก็คือความพ้นทุกข์คือนิพพาน กำจัดกิเลสได้พ้นทุกข์ได้ ดีที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นต้องปฏิบัติศีลด้วยปัญญา นะศีล เนี่ยปัญญาเป็นของบุคคลผู้มีศีล ต้องนะต้องคนมีศีลนะจึงจะมีปัญญาศีลเป็นของบุคคลผู้มีปัญญาเห็นไหม นะผู้ใดมีปัญญาก็จะมีศีลผู้ใดมีศีลก็จะมีปัญญาท่านจึงตรัสว่า ศีลมีในบุคคลใดปัญญาก็มีในบุคคลนั้นปัญญามีในบุคคลใดศีลก็มีในบุคคลนั้น เนี่ยต้องปฏิบัติศีลด้วยปัญญานี่แหละและปฏิบัติอย่างตั้งมั่นจนเกิดผลพ้นทุกข์จนเกิดผลจิตบริสุทธิ์นี่แหละจึงเรียกว่าปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาที่ถูกตรง นะอันเนี้ย นะซึ่งพระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้ใน โกธวรรคเดี๋ยวเราไปโกธวรรคกันแล้วค่อยกลับมาก็ได้นะ ไปดูการปฏิบัตินะเดี๋ยว ค่อยกลับมาที่เล่มที่31ข้อที่86นะจำไว้นะ เดี๋ยวไปที่โกธวรรคก่อน ก็จะรู้ก็จะเห็นว่าการปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ นะเล่มที่25นะข้อที่เท่าไหร่ข้อที่27ใช่ไหม โกธวรรค เราไปดูโกธวรรคประเด็นว่า นักปราชญ์คือผู้รู้แท้นั้น ก็จะต้องปฏิบัติ ปัญญาและศีล ปฏิบัติปัญญาและศีล ศีลเป็นข้อปฏิบัติเป็นเป้าหมายเป็นข้อปฏิบัติ ข้อที่ควรลดละเลิกนะ กับข้อที่ควรประพฤติปฏิบัติเรียกว่า ปัญญา ให้เรียกว่า ศีล นะตั้งแต่กายวาจาใจ เราปฏิบัติด้วยปัญญา นะต้องปฏิบัติด้วยปัญญา เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสเลยนักปราชญ์ นะตั้งมั่นแล้วในปัญญาและศีลนะ นักปราชญ์ตั้งมั่นแล้วในปัญญาและศีลนี่คือสัจจะอย่างนี้ ถ้าเป็นนักปราชญ์ต้องตั้งมั่นในปัญญาและศีล นะ นักปราชญ์ตั้งมั่นแล้วในปัญญาและศีล สรุปแล้วนักปราชญ์ผู้รู้แท้นั้นนะ ผู้รู้แท้ผู้พ้นทุกข์แท้ผู้รู้แท้จะ ปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่นนั่นเอง นักปราชญ์เวลาจะปฏิบัติให้ชีวิตพ้นทุกข์ก็ต้อง เนี่ยปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่น ชีวิตจึงจะพ้นทุกข์ได้ จึงจะเป็นผู้รู้แท้ได้ นะ พอผู้ใดมีความประพฤติไม่ขาดเนี่ย นะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าว่าผู้ใคร่ครวญทุกวันย่อมสรรเสริญบุคคลใดผู้มีความประพฤติไม่ขาดเป็นนักปราชญ์ นะผู้ใคร่ครวญแล้วเนี่ยนะ ถ้าว่าผู้ใคร่ครวญแล้วทุกวันย่อมสรรเสริญบุคคลใด คือผู้ที่มีปัญญาใคร่ครวญแล้วย่อมสรรเสริญบุคคลใดผู้มีความประพฤติไม่ขาด ประพฤติที่ถูกต้องอ่ะ ไม่ขาด ไม่ขาดจากความถูกต้อง นะไม่ขาดจากความดีงามความพ้นทุกข์เป็นนักปราชญ์ตั้งมั่นแล้วในปัญญาและศีลนะผู้ที่เป็นนักปราชญ์แท้จะ ตั้งมั่นในปัญญาและศีล ตั้งมั่นในการ ปฏิบัติปัญญา นะปฏิบัติปัญญาคู่กับศีลใช้ปัญญา ปฏิบัติคู่กับศีล แล้วชีวิตก็จะพ้นทุกข์ นะตั้งมั่นนี่คือสมาธิ นะมีสมาธิ นะคือปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่นนี่เป็นมรรค จนพ้นทุกข์ได้จะเป็น สมาธิที่เป็นผล จากสมาธิที่เป็นมรรคนี่จะเป็นสมาธิที่เป็นผล มีผลพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับ นะนี่มันก็มีความเป็นลำดับอย่างนี้ อ้าวกลับไปดูว่าแล้วศีลเนี่ยนะ ที่ว่าศีลจะบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์นี่จะเป็นยังไง นะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อนนะอาจารย์จะให้พี่น้องได้ ดูว่า มีศีลนะศีลที่จะพาชีวิตพ้นทุกข์ได้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ศีลที่พาชีวิตพ้นทุกข์ได้เนี่ย ศีลที่ละเอียดจนพาชีวิตพ้นทุกข์นะ พระไตรปิฎกเล่มที่31ข้อที่91นะ การปฏิบัติศีลให้พ้นทุกข์เลยนะสวิตชิ่งมาหน่อย นะเล่มที่31ข้อที่91นะ ศีลห้าเนี่ยปฏิบัติศีลห้านะ ศีลห้าที่เป็น เขาเรียกว่าที่เป็น ศีลนี้เป็นอปริยันตศีลนะเมื่อกี้นี้อปริยันตศีลเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นศีลที่ นะเนี่ยละศีลที่ เป็นไปเพื่อความหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับเพื่อความสงบระงับเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพานโดยส่วนเดียวศีลนี้เป็นอปริยันตศีลนะ อะก็แปลว่าไม่นี่ปริแปลว่าเต็มรอบยันตะนี่ก็เนี่ย นะ ยันตะนี่ก็จะเป็น <coughs> นะ ปริยันตะนี่ก็ยันเนี่ยมันจะเป็นยันพิธีเป็นสภาพการปฏิบัติที่ นะ กำจัดกิเลสอย่างเต็มรอบนั่นเองนะ อปริ คือไม่มีกิเลสเหลืออยู่เลยศีลข้อปฏิบัติจน นะปฏิบัติที่ถูกต้องนะ ยันพิธีนั่นแหละยันตะ ยันพิธีมีผลเนี่ย ศีลที่ปฏิบัติได้ถูกต้องจนไม่เหลือกิเลส เหลี่ยมไหนมุมไหนเลยเต็มรอบในการกำจัดกิเลสทั้งหมดเลย นะ นี่คือเนื้อหา ศีลที่บริสุทธิ์ ศีลที่บริสุทธิ์เนี่ยโอ้โหเนี่ยปฏิบัติศีลห้านั้นเนี่ย <laughs> เล่มที่91เล่มที่31ข้อที่91ปฏิบัติศีลห้านะจนพ้นทุกข์ได้จนถึงนิพพานได้ นะ ศีลห้าที่เป็นอปริยันตศีล คือการละปาณาติบาตละอทินนาทาน ละกาเมสุมิจฉาจารละมุสาวาทปิสุนาวาจาปรุสวาจาสัมผัปปราปะ นะก็ต้องละหมดนะละปาณาติบาตก็ละการเบียดเบียนเนาะ ละอทินนาทานก็ละการลักขโมยฉ้อโกง ละกาเมสุนิมิจฉาจารก็การประพฤติผิดในกามก็ละ นะกามไม่ว่าเรื่องเพศไม่ว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นภัยต่างๆนะละมุสาวาทคำโกหกละ ปิสุนาวาจาคำส่อเสียดยุคนทะเลาะกันปรุสวาจาคำหยาบก็ต้องละ นะคำที่ส่งเสริมกิเลสสัมผัปปราปะเพ้อเจ้อไร้สาระก็ละ อภิชาความโลภความชอบ พยาบาทความโกรธความชังมิจฉาทิฏฐิความหลงโลภโกรธหลงนั่นเองเนี่ยอภิชาโลภพยาบาทโกรธมิจฉาทิฏฐิหลง ก็จะต้องละด้วยละโลภโกรธหลงนี่ก็เป็นอรหันต์แล้วนะ ละได้หมดก็เป็นอรหันต์เลยศีลนี่ศีลห้าด้วย <laughs> นะท่านก็ขยายรายละเอียดของศีลข้อห้า ละปาณาติบาตนี่ข้อที่หนึ่งอทินนาทานข้อที่สองกาเมสมิจฉาจารข้อที่สามที่จะต้องละ มุสาวาทปิสุนาวาจาปรุสวาจาสัมผัปปาปะในข้อที่สี่ นี่คือ ศีลสี่ข้อแล้วนะการละทั้งละข้อไม่ดีทั้งสี่ข้อส่วนข้อที่ห้านี่ทั้งหมดที่เหลือคือข้อที่ห้าละอภิชาความโลภพยาบาทโกรธมิจฉาทิฏฐิหลง ละโลภโกรธหลง การละกามฉันทะด้วยเนกขัมมะ การละพยาบาทด้วยความไม่พยาบาทละถีนมิทธะด้วยอโลกสัญญา อาจารย์ไม่อธิบายนะอ่านหัวข้อให้ฟังวันหน้าค่อยมีเวลาค่อยอธิบายเคยอธิบายแล้วนะนี่เคยอธิบายอยู่บ้าง แต่จะยาวถ้าอธิบายเนี่ยไม่ต้องไปไหนก็พอดีแหละนะ ยาว ละอุทธัจจะด้วยความไม่ฟุ้งซ่านละ วิจิกิจฉาด้วยการกำหนดธรรม ละอวิชชาด้วยญาณละอารติด้วยความปาโมทย์ ละนิวรณ์ด้วยปฐมฌาน ละ วิตกวิจารด้วย ทุติยฌาน นะละปิติ ด้วยตติยฌานละสุขและทุกข์ด้วยจตุตถฌานละรูปสัญญา นะปฏิฆสัญญาด้วยนานตสัญญา นะ เนี่ย การละรูปสัญญาปฏิฆสัญญานานตสัญญาด้วยนะอากาสานัญจายตนะ สมาบัติ การละอากาสานัญจายตนะสัญญาด้วยวิญญาณัญจายตนะ สมาบัตินะการละวิญญาณัญจายตนะ สัญญา นะด้วยอากิน <coughs> จัญญายตนะสมาบัติ ละอากิน อากินญายตนะสัญญาด้วยเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ ละ นิจจสัญญาด้วยอนิจจสัญญานุปัสสนา ละ สุขสัญญาด้วยทุกขานุปัสสนาละอัตตสัญญาด้วยอนัตตานุปัสสนา ละนันทิด้วยนิพพานุปัสสนา อันนี้คือละความเพลิดเพลินอันนี้เพลิดเพลินในกิเลสด้วยความ ผาสุกในนิพพานนะมาเพลิดเพลินในนิพพานแทนมาผาสุกในนิพพานที่ดีกว่านันทิคือกิเลส นะนิพพานดีกว่าละราคะด้วยวิราคานุปัสสนา การละสมุทัยย่อมเป็นไปเพื่อ นะละเหตุแห่งทุกข์เลยนะการผิดศีลเนี่ยมันเป็นเหตุแห่งทุกข์ การเสพกิเลสการผิดศีลเป็นเหตุแห่งทุกข์ก็ละสมุทัยมันเลยนะละเหตุแห่งทุกข์เลย นะย่อมเป็นไปเพื่อ ความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับเพื่อความสงบระงับเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพานโดยส่วนเดียว ศีลนี้เป็นอปริยันตศีลนะ โอเคนั่นนี่อปริยันตศีลคือศีลที่พาชีวิตพ้นทุกข์นี่แหละศีลที่บริสุทธิ์เป็นอย่างนี้แหละ นะกำลังจะพาไปดูอกุศลศีลนะเนี่ย <laughs> พาไปดูอกุศลศีล ไปเดี๋ยวเราจะไปดูอกุศลศีลกัน นะ นะเมื่อกี้เล่มที่31ข้อที่เท่าไหร่